แล้วก็ไปแล้ว
ไปมากๆไปมากๆแล้วก็กด ulti สิครับเลือดก็เด้งฟ้าอย่างกับไปฮิวในป้อมยังไงอย่างนั้นเลยนะทุกๆคน
อันตีแล้วไง ฮ่าฮ่า ไปแล้ว ตีหมด
ทุกคนคะมีอะไรจะอวดแหละนิ้งเพิ่งได้มอไซค์คันใหม่มานะคะโอ้โหเรียกว่าสวยจริงๆเลยมอไซค์คันนี้นะคะวันนี้นะคะทุกคนอยู่กับนิ้ง nihkoro นะคะกับรายการเล่นอย่างโปรวันนี้นะคะนิ้งจะหาคนซ้อนท้ายมอไซค์นิ้งนะคะจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะไป วิทุกคนเราเจอเพื่อนสาวแล้วค่ะเธอสนใจไปเที่ยวแบบคาเฟ่กับเราไหมแต่ว่าไปถ่ายรูปชิคๆสวยๆอะไรแบบเนี้ย
KOG.PORZA ครับ
สนใจไปกินกาแฟ ร้านชิคๆด้วยกันไหม
ยังไม่หิวเลย
งั้นปอซ่าช่วยพานิ้งไปเล่นตัวใหม่ได้ไหมเดี๋ยวซ้อนท้ายพี่เลย
มาใส่อะพี่ ใส่ผมเหนียวอะพี่
ผมเหนียว ได้งั้นขึ้นรถเก๋งพี่เลยแล้วกันไม่จะได้ผมไม่ต้องเหนียวโอเค ไป let's go โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะตอนนี้นะคะทุกคนเรามีตัวใหม่นะคะที่ชื่อว่า Dextra นะคะปอซ่าของเราจะเป็นคนนำมาให้ทุกคนรู้จักกับฮีโร่ตัวนี้นะคะเราเริ่มที่ skill passive ของเขาเลยดีกว่าไหมคะ
passive ก็
พอตื่นยัง
ถ้าตีเขาเราก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับเราก็จะตีเบาลง
ยิ่งเราโดนตีเราก็จะตีเขาแรงขึ้นแล้วเราก็โดนน้อยลงด้วย
ไม่ใช่ถ้าเราตีเขาเราก็จะเก่งขึ้น
ยิ่งพูดยิ่งงงนะคะตอนนี้ <laughs> แล้วมี passive อะไรอีกบ้างคะ
การบูชายัญครับพื้นที่ให้เซนิเทียเป็น combo ครับ
ก็คือตัวนี้ถ้าเขาเล่นคู่กับซินเนสเทรียเขาก็จะมี combo คู่กันสามารถตายแทนได้
ใช่แต่ผมไม่ทำแน่นอน
ก็คือเราจะไม่ยอมตาย
อะไรนะอะไรนะ
คือหนึ่งครับคือกดแล้วมันจะวิ่งเร็วครับเวลาปล่อยมันก็จะมีเลื่อย บาดขา
<laughs> บาดขาเลยเหรอคะ
แล้วถ้ากดตีมันก็จะทุบหัว
ก็คือว่า skill กด2ทีเหรอ
กดค้างครับครั้งแรกกดค้างมันจะลากเลื่อยแล้วถ้าปล่อยมันก็จะมีเลื่อยบาดขา
กดค้าง
แล้ว
<laughs>
ก็ตีธรรมดามันก็จะทุบหัว
เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าของจริงเป็นยังไงนะ skill ที่2นะคะ
ตู้มครับ
ตุ้มหมายถึงตุ้มเราสร้าง
แบบระเบิด
damage กับฮีโร่ตัวอื่นถูกไหม
ครับสามอมตะครับถ้าโดนโจมตีก็จะเพิ่มเลือดครับ
อมตะ เปลี่ยน damage ที่เราต้องรับมาเป็นเลือดของเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ ครับพี่
ใครก็ได้ซื้อกาแฟให้ปอหน่อยนะคะตอนนี้นะ <laughs> ทุกคนอย่าลืมนะคะตัว Dextra ตัวนี้นะ skill ของเขาค่อนข้างจะโหดน่าดูเลยนะคะเราเปิดขายวันที่ 29 กันยายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะทุกคนไปลองกดดูลองทดลองฮีโร่เล่นดูก่อนก็ได้ว่าชอบไหมนะคะ เราไปดู rune item แล้วก็พลังแฝงของตัว Dextra กันดีกว่านะว่าต้องใช้อะไรบ้างคะปอ
ผมใช้พลังแฝงดาบปักครับอันนี้คือถ้าฆ่าเอสตีจะได้เลือดเด้งครับ
อันนี้ แล้วอันที่ 2
อันที่สองก็เพิ่ม damage สาม
แล้วสุดท้ายก็เป็น
ถ้าตีครบ5ครั้งมันจะเด้งเลือดเราครับแต่คือมัน combo กับ skill หนึ่งด้วยถ้ากดค้างไว้มันจะมี stack 6เลย
แล้วแถวที่2 Recovery Plus ไป แล้วอีกอันหนึ่งล่ะคะ
อันนั้นก็ถ้าค่าก็บวกพลังโจมตี
อันนี้คือพลังแฝงแล้วต่อไปเป็นเรื่องของรุ่น
ถ้า offlane ผมใช้เป็น rune Awake ครับตีไว Protect ครับ5เม็ดแล้วก็สปิริต 5เม็ด
แล้วอีก 5 เม็ดเป็น สปิริต
Dragon Claw 10
แล้วต่อไปเป็นในเรื่องของ item
รองเท้าก่อนเลย
แล้วชิ้นที่ 4ล่ะคะ
เจอตัวเวทก็ออกการเวทครับ2ชิ้นนี้อะไรก็ได้
แล้วถ้าเจอพวกแบบ carry เยอะๆอ่ะก็ออกชิ้นนี้แทน
ดาบแดงครับสุดท้ายก็ก่อเกิด
ก็เกิดนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้รู้ทั้ง item rune แล้วก็พลังแฝงครบแล้วนะคะ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเล่นตัวนี้ในตำแหน่ง offlane แล้วเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
ไปแล้ว
We've traveled for so long. When will it end?
จริงๆตัวนี้นี่เรา up skill 2ก่อนเลยถูกไหมคะ
ครับ
ไม่ up skill แรก ทำไมเราถึงไม่ up skill แรกก่อน
มันโหลดนานเลย
อย่างนี้นะคะ skill แรกเนี่ยเรากดแล้วมันจะขึ้นวงแดงๆรอบๆตัว พอเราปล่อยปุ๊บมันเลื่อยมันจะตกใส่หัวศัตรูใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วระหว่างเรากดมันเดินเร็วด้วย
ใช่ครับ
เรียกว่าแว้น skill 1คือการแว้นไปหาศัตรูนะคะ
เป็น offlane ก็ รีบเคลียร์ creep เลย แล้วก็ไปหาเพื่อน
แล้วก็ไปเติมเพื่อน
ครับ
โอเค ได้สิคะ จริงๆเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันขึ้น stack เหลืองๆขวามือด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนั้นคืออะไรเอ่ย
มัน เวลาตีศัตรูมันเพิ่มผมลองตีให้ดู มันก็จะเพิ่มโจมตีเราแล้วก็ลด พลังโจมตีของศัตรู
แล้วเราก็ตีแรงขึ้นด้วยนะ
ครับ แล้วเราก็บวกเลย
บวกเลยจ้าเพราะว่าเรามีอันติ
เราไม่ไหวแล้ว
ป้อมหน้าไหนก็ทำร้ายเราไม่ได้ โอเค บวกยับ
แล้วก็ตายแทนเพื่อนเลยเพื่อนรัก
ตายแทนเพื่อนได้เลยเพื่อนจะตาย
ฆ่ามันเพื่อน
จริงๆแล้วอ่ะ skill กับซินเนสเทรียที่เราจะ combo กันเนี่ยก็คือต้องให้ซินเนสเทรียเขาระเบิดตัวเองก่อนหรือว่ายังไงคะ
อยู่ใกล้ๆกันปุ๊บแล้วก็เทเทียกดระเบิดแล้วกดระเบิดตาม
ก็คือมันจะขึ้น skill เล็กๆขึ้นมาที่ตัวของเราเนี่ยแหละ
อ่า ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าซินเนสเทรียเขากดระเบิด
กด ฆ่าตัวตายปุ๊บแล้วก็กดแต่ถ้าเราไม่กดเขาก็จะตายไปเลย
เราก็คือปล่อยเซอร์ไป
ใช่ผมจะลองทำสักทีหนึ่ง
บอกเพื่อนว่ากดไม่ทันไป <laughs>
แล้วก็ไปแล้ว
สวยมากๆไปมากๆแล้วก็กด ulti สิครับ
อันติแล้วไง
เลือดก็เด้งซะอย่างกับไปฮิวในป้อมยังไงอย่างนั้นเลยนะทุกๆคน
ฮ่าฮ่า ไปแล้ว อันติหมดแล้วก็ถอย
ใส่สุดดีครับโอ้โหไม่ธรรมดา
หนีแล้วผมหนีแล้ว
โหดไป
Who needs friends to have fun?
หนีเลยเพื่อน อย่าให้เพื่อนตาย
บื นมาแล้วจ้า
เมื่อกี้กดไม่ทันแต่เพื่อน มีสแต็ก <laughs> กดไม่ทัน
กดไม่ทัน
เฮ้ย พออยู่ข้างกันมันน่ากลัวมากเลยครับเนี่ย
ใช่สองคนนี้นี่อยู่ข้างกันนี่คือ สู้ได้หมดน่ะ
กดให้ไว
กดอันติให้ทันอย่างนี้นะครับแล้วป้อมจะเพิ่มเลือดให้เราโดยอัตโนมัติโอ้โห
ให้ไว
โหดอะไรขนาดนั้นถามจริง เจอตัวนี้ต้องทำไงเนี่ย
ต้องวิ่งครับ
<laughs> จะวิ่งทันมอไซค์ไหมทุกคน <laughs> ว่าตัวนี้มันจะแพ้พวกตัวที่จับเรานานๆใช่ไหมอย่างเจออารัมหรือว่าแอลิสเตอร์อย่างเงี้ย ก็คือ
เรียบร้อยเลย
กด ulti ไม่ได้
ใช่ครับ
จบเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีตัวที่แพ้อยู่นะแต่ว่าโดยรวมแล้วยังไงเลือดเราก็คือโอ้โหเรียกว่าโกงอะพูดง่ายๆ เพิ่มเลือดในป้อมคนอื่นได้
ผมได้เวลาตายแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะฆ่าตัวตายแล้วผมว่า
เฮ้ยเรายังมี ulti เราต้องใช้ ulti ก่อนดิ
ชิงฆ่าตัวตายก่อนเลย
เออ
กด ulti กด ulti
กด ulti ให้ทันครับผม
โอเคพอแล้ว
โอเคเลือดเต็มออกมาได้ สวยหล่อมากๆ
ต้องโดนแล้วแหละ
ต้องโดนแล้วแหละ
ต้องไปแล้วแหละ
มาสิครับผม ป้อมเหรอกลัวที่ไหนเรา
ฆ่าตัวตายแทนเพื่อนนี่ไงล่ะ
ตายแทนเพื่อนด้วย
ตายเลยเพื่อนเอามันเพื่อน
เพื่อนเอาเลยตีบ้านฝากด้วย
ฝากที่เหลือด้วย
<laughs> โอ้จริงๆตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากอยู่นะทุกคนอย่าลืมไปตำกันนะตัวนี้ทำ damage ได้ดีแค่ไหนคะปอ
ผมว่าถ้าเป็น off เอาเป็นแท้งอ่ะพี่เอาเป็นแบบล็อก cooldown เยอะๆแล้วก็เอาไป ulti ให้เพื่อน
จริงๆตัวนี้ถือว่ารับ damage ได้ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ดีครับรับให้หมดเลยได้ถ้ากด
รับให้หมดเลยได้
ulti ทัน
คือถ้าเรากด ulti ทันเนี่ยเรารับแทนเพื่อนให้หมดได้เลยนะคะแล้วเราก็ไม่ตายด้วยเรียกว่าเจ๋งมากๆนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะวันที่19กันยายนนี้นะคะไปกดกัน
ก็เก็บตังค์ซื้อนะครับทุกคน
ชม ส่วนปอคะเรามีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับหน่อยไหม
ก็เพจ RV ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพจ Forza RV ครับ
ทุกคนคะนึกว่านะคะเราปล่อยให้น้องปอนะคะไปนอนดีกว่านะคะตอนนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ